สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของ Manchester United ที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
คืนนี้แมนยูจะล้างคำสาปวูล์ฟได้หรือไม่ อาโมริมอยู่ภายใต้แรงกดดัน คูนญ่ากลับสู่บ้านเก่าที่เคยเป็นฮีโร่ บอกเลยเกมนี้เดิมพันสูงกว่าที่คิด ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ แฟนผีแดงและคอลูกหนังทุกท่าน คืนวันจันทร์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกมีคู่ที่น่าจับตาเมื่อ Manchester United ภายใต้การนำของรูเบน อโมริม จะต้องบุกไปเยือนถิ่นโมลินิวส์ของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สเป็นครั้งที่ 3 ในฐานะเฮดโค้ชของทีมปีศาจแดง แต่การพบกันครั้งนี้มีความกดดันเป็นพิเศษ เพราะสถิติที่ผ่านมาของกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้กับหมาป่านั้นเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายอย่างแท้จริง ในการเผชิญหน้ากับวูฟสองครั้งก่อนหน้านี้ในฤดูกาลที่แล้ว รูเบน อโมริม พา Manchester United พ่ายแพ้ไปทั้งสองนัดอย่างเจ็บใจ ในเกมแรกที่โมลินิวส์ Manchester United พ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ 2-0 เกมที่ 2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ 1-0 จากฟรีคิกสุดสวยของปาโบล ซาราเบีย นี่คือสถิติที่อโมริมอยากจะลืม และเขากำลังเผชิญหน้ากับการขยายสถิติที่ไม่พึงประสงค์นี้ ให้เป็น 3 นัดรวด หากว่าเกมนี้แพ้อีก หลังจากความพ่ายแพ้ทั้งสองนัด อโมริมได้ชี้ไปที่ปัญหาเดียวกันอย่างต่อเนื่องนั่นคือ ความไร้ประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้าย และความสามารถในการทำลายแนวรับคู่ต่อสู้ หลังเกมที่โมลินิวส์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว อโมริมยอมรับว่าทีมคุมเกมได้ แต่เล่นได้ไม่ดีในช่วงท้ายๆ และเสียบอลให้วูฟฉวยโอกาส หลังเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนพฤษภาคม เขายิ่งหงุดหงิดกว่าเดิมโดยกล่าวว่า มันง่ายที่จะทบทวนเกมนี้ พวกเขายิงประตูได้ในโอกาสเดียว เรามีโอกาสหลายครั้ง แต่เราทำประตูไม่ได้ เขาย้ำชัดว่าถ้าคุณไม่ยิงประตู คุณก็จะไม่ชนะเกมหรอก การที่ Manchester United ชนะเพียงหนึ่งนัดจาก 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกก็ยิ่งตอกย้ำว่าปัญหาการทำประตู และการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นสกอร์นั้น เป็นวิกฤตที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จากรายงานข่าวคาดว่าการจัดทีมของรูเบน อาโมริม ในเกมคืนนี้จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะการที่เขาเคยแสดงความเชื่อมั่นในขุมกำลังนักเตะใหม่ของยูไนเต็ดในการพบกับวูฟในครั้งล่าสุด อดีตเคยใช้ผู้เล่นที่เน้นประสบการณ์ แต่ในการจัดทัพครั้งนี้ เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดุดัน และเน้นความสดใหม่มากขึ้น อาโมริมหวังว่าผู้เล่นชุดใหม่นี้จะสามารถนำมาซึ่งทางแก้ให้กับปัญหาการจบสกอร์ ที่เขาบ่นมาตลอด 2 เกมที่ผ่านมา ในการเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส รูเบน อาโมริมเข้าสู่การเผชิญหน้าครั้งที่ 3 กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สพร้อมกับเดิมพันที่สูงลิ่ว ไม่ใช่แค่ 3 คะแนน แต่คือความน่าเชื่อถือในการแก้ไขปัญหาเกมรุกที่เรื้อรัง และการล้างแค้นให้กับความพ่ายแพ้ที่ตามหลอกหลอนมาตลอด คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่อาโมริมต้องเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในเกมกับวูฟคืนนี้ เพื่อให้ Manchester United ทำประตูและคว้าชัยชนะได้เป็นครั้งแรก คอมเมนต์ความคิดเห็นมากันหน่อยครับ
ข่าวต่อไป คืนวันจันทร์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกมีประเด็นที่น่าจับตาเป็นพิเศษ เมื่อ Manchester United เตรียมยกพลบุกเยือนถิ่นวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สแต่หัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดไม่ได้อยู่ที่ผลการแข่งขันเท่านั้น แต่คือการกลับมาของอดีตฮีโร่ของทีม มาเธอุส คูนญ่า ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาลถึง 62.5 ล้านปอนด์เพื่อฉีกสัญญาคว้าตัวดาวเตะชาวบราซิลรายนี้ หลังเจ้าตัวมีฤดูกาลที่แข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง กับทีมวูฟที่ฟอร์มค่อนข้างแกว่ง นั่นทำให้คูนญ่าก้าวเข้ามา เป็นผู้เล่นหมายเลข 10 คนใหม่ แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดแทนที่มาคัส แรชฟอร์ดอย่างเป็นทางการ ดีลนี้สร้างความฮือฮาและคำถามมากมาย แต่สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือ การสูญเสียครั้งใหญ่ของวูฟส์กำลังจะกลับมาสร้างบาดแผลให้ทีมเก่าของตัวเองอีกครั้งในคืนนี้ แม้ว่าคูนญ่าจะยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่องกับทัพปีศาจแดง แต่การตัดสินใจขายเขาออกไปได้สร้างผลกระทบที่รุนแรง ต่อทีมหมาป่าวูฟส์อย่างแท้จริง ลองดูที่สถานการณ์ของวูฟในตอนนี้สิครับ พวกเขาเก็บได้เพียง 2 แต้มจาก 14 เกม รั้งท้ายตารางพรีเมียร์ลีกอย่างน่าเป็นห่วง นี่คือผลงานที่อาจจะนำไปสู่การเก็บแต้มที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร เลยทีเดียว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาเธอุส คูนญ่าคือแทบจะเป็น the แบกของวูฟส์เขาทั้งสร้างสรรค์เกม ขับเคลื่อนเกมรุกและแบกภาระในแนวรุกไว้ทั้งหมด การขาดหายไปของเขาจึงส่งผลกระทบต่อทีมมากกว่า และนี่คือสถิติที่น่าสนใจและน่าขนลุกสำหรับกองเชียร์วูฟส์ คูนญ่าไม่ใช่นักเตะที่คุณจะมองข้ามได้ง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สนามโมลินิว ในการลงสนาม 12 นัดหลังสุดของเขาที่โมลินิว คูนญ่ามีส่วนร่วมกับประตูถึง 11 ประตู ใช่ครับ สนามแห่งนี้คือสังเวียนที่เขาคุ้นเคยที่สุด ที่ที่เขาสามารถสร้างสรรค์เกมได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด การกลับมาในฐานะคู่แข่ง อาจกลายเป็นการทำลายสถิติที่ยอดเยี่ยมของเขา แต่มันจะเกิดขึ้นในฝั่งของทีมเก่าอย่างน่าเจ็บปวด ชองริกเนอร์เบลกาดกองหน้าของวูฟส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกมนี้
และเขาเองก็ยอมรับถึงความอันตรายของคูนญ่าเป็นอย่างดี มาเธอุส คูนญ่าเป็นผู้เล่นที่ดี และเราทราบดีว่าหากคุณปล่อยให้เขาครองบอลและให้ความมั่นใจแก่เขามากขึ้น นั่นอาจเป็นปัญหาสำหรับทั้งทีมได้ เบลกาดรู้ว่าทีมต้องเล่นให้รัดกุมและเต็มไปด้วยพลังงาน เพื่อหยุดยั้งอดีตเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาให้ได้ แต่คำถามคือ พวกเขาจะหยุดคูนญ่าได้จริงหรือ แมนยูไนเต็ดต้องการชัยชนะเพื่อไต่อันดับ และคูนญ่าเองก็คงต้องการพิสูจน์มูลค่า 62.5 ล้านปอนด์ของตัวเองให้ได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ำคืนที่เขาได้กลับมายืนอยู่บนสนามที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขา คืนนี้คือการปะทะกันของอารมณ์และเดิมพันที่สูงลิ่วทั้งสำหรับวูฟที่ต้องการหนีตาย และแมนยูไนเต็ดที่ต้องการความสม่ำเสมอ ในการกลับมาที่โมลี่นิวส์ของมาเธอุส คูนญ่า คุณคิดว่าเขาจะสามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ใส่ทีมเก่าได้สำเร็จ เพื่อพิสูจน์มูลค่า 62.5 ล้านปอนด์ของตัวเองได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ จากแคมป์ซ้อมของ Manchester United เมื่อเมสันเมาท์กองกลางตัวรุกค่าตัวแพง ได้ออกมาเปิดเผยถึงความท้าทายที่แท้จริง ที่เขาต้องเผชิญหน้าในสนามซ้อม ซึ่งเรื่องนี้กำลังเป็นสัญญาณที่ดีต่อการยกระดับมาตรฐานของทีมโดยรวมครับ หลังจากที่ย้ายจากเชลซีมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวเบื้องต้น 55 ล้านปอนด์เมื่อปี 2023 อาการบาดเจ็บรบกวนได้ทำให้ช่วงเวลาเริ่มต้นของเมสันเมาท์ในฐานะเจ้าของเสื้อหมายเลข 7 ต้องสะดุดลงไปบ้าง แต่ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นี้ ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บสำคัญจะหลีกเลี่ยงเขาไปทำให้กองกลางวัย 26 ปีรายนี้ได้กลับมาลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น ในฤดูกาลปัจจุบัน เมาท์ได้ลงเล่นให้ปีศาจแดงไปแล้ว 12 นัดในทุกรายการ และยิงไปแล้ว 2 ประตู แถมยังมีแอสซิสต์ติดตัวอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาเพิ่งได้ลงเล่นครบ 90 นาทีเต็มๆ เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ย้ายมาในเกมที่แมนยูไนเต็ดพลิกกลับมาเอาชนะคริสตัลพาเลส 2-1 ที่เซลเฮิร์สพาร์ค ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าความฟิตและฟอร์มการเล่นในแบบฉบับของอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษกำลังกลับมาแล้วครับ ล่าสุด ก่อนเกมสำคัญกับวูฟในวันจันทร์ เมสันเมาท์ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ United Review และได้เปิดใจถึงคู่แข่งตัวต่อตัวที่ทำให้เขารู้สึกท้าทาย และช่วยดึงศักยภาพของเขาออกมาได้สูงสุดในการฝึกซ้อม และคู่แข่งที่ว่านั้นก็คือนูสแซ มาซาราวี กองหลังชาวโมร็อกโกนั่นเองครับ เมาท์กล่าวถึงการเผชิญหน้ากับมาซาราวีในการซ้อมว่า จริง ๆ แล้ว ผมกับนูสมักจะเผชิญหน้ากันเสมอในการฝึกซ้อม เราทั้งคู่ชอบมัน เราพยายามดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากกันและกัน และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การที่ผู้เล่นระดับท็อปต่างคนต่างผลักดันกันเองในการฝึกซ้อม ถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาทีมเลยนะครับ และเมาท์ยังได้ตอกย้ำถึงภาพรวมที่ยอดเยี่ยมภายในทีมด้วยว่า
ผมคิดว่าถ้าคุณมองไปที่ทีมตอนนี้ มีการแข่งขันกันอย่างหนักเพื่อแย่งชิงตำแหน่ง และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เพราะมาตรฐานกำลังพยายามพัฒนาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ คำพูดของเมาท์นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของกุนซือ ในการสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานการเล่นของทีมโดยรวมให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อผู้เล่นแต่ละคนรู้ว่ามีคนพร้อมจะเสียบแทนอยู่ตลอดเวลา พวกเขาก็จะไม่มีทางผ่อนปรนความพยายามในการซ้อม และในเกมการแข่งขันจริงเลยครับ การได้เห็นนักเตะอย่างเมสันเมาท์และนุสแซ มาซาราวีต่างผลักดันกันในสนามซ้อม เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า Manchester United กำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง และนั่นคือเรื่องราวการเปิดใจของเมสันเมาท์ครับ แฟนๆ คิดว่าการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างเมสันเมาท์และนุสแซ มาซาราวีในการฝึกซ้อม จะช่วยยกระดับฟอร์มการเล่นของพวกเขาไปสู่ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้มากน้อยแค่ไหนครับ ร่วมคอมเมนต์ความคิดเห็นเรื่องนี้มาหน่อยครับ สุดท้ายแล้วหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ